สวัสดีครับ พบกับผม JAMESMER STUDIO อีกแล้วนะครับ พบกับเกม SwordMasterStory นั่นเองครับ เป็นเกมที่มาจากเซิร์ฟนอกนะครับ แต่ตอนนี้มีให้เป็นภาษาไทยให้เราเล่นก่อนแล้วครับ เป็นเซิร์ฟของเกาหลีนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าตัวเกมนี้ภาพสวยมากเลยเห็นไหมตัวน้องสามารถจิ้มได้ด้วยนะครับ นี่ตัวเกมก็คล้ายๆเกม Epic Seven เลยนะครับนะเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ skill สวยนะครับมาไปดูการผจญภัยสักหน่อยนะครับ เราไปดู play เกมนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามาเดี๋ยวไปดูระบบกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นระบบเนื้อเรื่องแบบนี้เนาะนี่ก็จะเป็นแนวนอนให้เราเล่นอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะตีอย่างเงี้ยครับนะเป็น play เกมก็จะตีแนวเป็นแนวตั้งอย่างนี้ไปนะครับ นี่อ่าตีบอสเสร็จแล้ว <laughs> เร็วมากครับ อันนี้เพิ่งจะเป็นด่านแรกๆนะครับ นี่นะดูอีกทีนึงนะครับเฮ้ยภาพสวยมากครับ skill ดูน่าเล่นมากเลยนะครับ ดูนี่จะมีเนื้อเรื่องตามด่านด้วยนะครับ เราสามารถอ่านได้นะครับ นี่ เราจะตามเพื่ออ่าประสงค์ของพระองค์นี่ครับเนี่ยมันก็จะฟัน <laughs> ฟันเลยครับ ไม่สนใจเลยครับ มีภาษาไทยให้เราเล่นก่อนแล้วแบบบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับ แล้วก็ใกล้ที่จะเปิด store ไทยเร็วๆนี้ ผมไปเปิด ไม่ใช่เปิดเดี๋ยวผมไปเลื่อนเจอใน Facebook นะครับ ผมเลื่อนไปเลื่อนมาก็ไปเจอมานะครับ ว่าเป็นเกมที่ใกล้มา store ไทยแล้วนะครับ ผมก็เลยเฮ้ยจริงปะเนี่ยภาพสวยมากๆเลยนะครับทีนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมไปดูที่หน้าเว็บให้เลยนะครับ นี่ครับนี่ครับเราสามารถที่จะ search ข้อมูลเข้าไปที่ Google Play ได้นะครับนี่อ่า SwordMasterStory นะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็จากที่ดูแล้วเป็นของ Super Planet นะครับที่เอามาค่ายนี้เอามาเปิดนะครับนะเป็น rpg นั่นเองนะครับนะก็ค่ายของเขาก็จะมีตัวเกมที่เปิดแล้วก็น่าสนใจหลายเกมอยู่นะนะครับมีหลายเกมน่าสนใจอยู่นะครับโอเค เข้าไปดูตัวเกมกันดีกว่าครับก็คาดว่าที่ตัวเกมนี้น่าจะเปิดได้นานอยู่นะนะครับโอเค ลองเข้ามาเล่นดูกันได้นะครับมาดูส่วนของร้านค้ากันหน่อยนะครับ นี่ร้านค้ามีให้เติมเป็นปกติเลย สามารถที่เติมก่อนได้นะก่อนเล่นเกมแล้วแต่เรานะครับจะรอเซิร์ฟไทยเปิดหรือว่าจะเล่นที่เซิร์ฟเกาหลีตอนนี้ก็ได้นะครับ นี่สามารถเติมใช้อ่านี่ store ได้เลยนะครับ นี่ใช้ของ Google Play สามารถเข้ามา login เติมได้เลยนะครับนี่โอเคนะครับแล้วก็ระบบเกมก็จะมีอ่าการอัพตัวละครนะครับนี่เข้ามาดูได้เหมือน อี พี เซเว่น เลยเนาะภาพคล้ายๆกันแต่ก็ดูสวยเหมือนกันละเนี่ยนี่ดูนี่ครับเราสามารถที่จะฟาร์มของได้นะครับมีลงดันลงดันด้วยเนาะอันนี้ผมเพิ่งไปผ่านด่านมาเมื่อกี้ผมก็ได้ส่วนของ อี เอ็กซ์ พี มานี่อ่าอัพเลเวลนี่เห็นไหมแป๊บเดียวครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าอ่าแล้วก็กดยืนยันนะครับที่จะอัพนี่เวลก็อัพเรียบร้อยนะครับก็เป็นเวล ยี่สิบเจ็ดทับเก้าสิบ ไปเลยทีเดียวนะครับนี่สามารถเสริมพลังได้โดยการใช้ทองของเราเนี่ยเข้าไปเสริมนะครับนี่เป็นทองตัว S เนี่ยครับนะห้าร้อยสามสิบสองในการบวกนะครับนี่โอ้ยอันนี้เพิ่มการป้องกันแล้วก็เพิ่มการโจมตีเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นส่วนของเรียกดาบปีศาจคือ skill นั่นเองนะครับนี่เป็นรูปสมุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นการรวมพวก status ทั้งหมดที่เราเราอัพไปนะครับว่ามี status อะไรบ้างของตัวนี้นะครับนี่เราเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันไปแล้วเพิ่มพลังชีวิตไปแล้วแล้วก็โอกาสที่เข้าแล้วก็เจาะทะลวงแม่นยำโหมี status เยอะมากๆเลยนะเนี่ยแล้วแบบ น่าสนใจมากเลย แล้วก็อันนี้อะไรมีคอสเพย์ด้วยครับ นี่ costume ไม่คอสเพย์ <laughs> costume นะครับเราสามารถที่จะใช้อะไรเนี่ยเป็นก้อนทองทองนะครับ สามารถอัพอ่าเพิ่มอุ้ยเท่มาก เดี๋ยว ปรมาจารย์ดาบรุเลย <laughs> มี costume ผู้หญิงด้วยผู้ชม แล้วบอกเลยว่าเกมนี้ดูโต้มากๆเลยนะครับ <laughs> นี่เดี๋ยวดูของตัวผู้หญิงหน่อยนะว่า costume เป็นไง อ่าดูที่เสริมพลัง โห อันนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่าตัวแบบน่ารักมากเลยนี่ เป็นตัวธรรมดาเนาะถึงน่าไม่น่าจะมี แล้วก็จะมีระบบสุ่มกาชานั่นเองนะครับ นี่ไปดูสุ่มกาชากันหน่อยแล้วกันนะครับ อ่าดูที่ที่ อ่าเรียกนะครับ นี่กดที่เรียกนะครับปึ๊บ นี่หูยน่าสุ่มกาชาก็น่าสุ่มแล้วผู้ชม เก็บ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ จะเรียกทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง โอกาสที่ได้รับนี่เราก็ไม่รู้กันเนาะ นี่โอกาสที่ได้ได้รับก็จะเป็นนี่นะครับ นี่เคนได้รับสองนะครับนะดิดิทโอ้โหเคนก็คือเป็นตัวพระเอกเราได้รับง่ายมากๆเลยนะครับ ตอนแรกเริ่มแรกมามันจะมีให้เราสุ่มฟรีด้วยนะครับนะสุ่มฟรีเรียกครั้งแรกเลยนะครับ ผมสุ่มได้เคนมาก็ดีนะครับนะนี่เนี่ยครับรับประกันห้าดาวคือสุ่มได้เลยนะครับ นี่ลองไปสุ่มกันได้เลยนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับโอเค แล้วก็ลิลิทแมรี่โอดินวิเวียโหมีหลายตัวที่เราสามารถสุ่มได้นะครับ ตอนนี้เออน่าสนใจมาก ไม่รู้มีตัวอะไร อันนี้น่าจะเป็นหน้าตู้หรือเปล่าเนี่ยเออน่ารักจัง เนาะน่ารักมากเลยนะครับเราลินะครับ นี่โอ้โหตัวนี้เท่เท่ แต่ตัวนี้น่ารักมากเลยนะครับ โอเคก็จะมีระบบของการจัดทีมนั่นเองสามารถเอาตัวยัดเข้าไปใส่ได้นะครับ แล้วก็แล้วก็มีสองทีมให้สามารถทำเซตของมันได้นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นโหมด พี วี พี ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ผมยังไม่เปิดให้ดูเนาะเออโหมดการต่อสู้แล้วก็โหมดกิลนะครับนะยังไม่มาเปิดแล้วก็มีภารกิจที่สามารถที่จะมารับของได้บอกเลยว่าเยอะมากๆเลย เดี๋ยวผมไปผ่านดูเนาะมาไปไปผ่านกันด้วยกันดีกว่าครับ มาปึ๊บนี่เข้าเกมแบบไวมากนะครับตัวเกมก็ผ่านได้โคตรไวแบบทันใจวัยรุ่นมากเลยนะครับผู้ชม ผมบอกชอบมากๆระบบสุ่มกาชานะครับ แล้วบอกว่าสุ่มมาและน่าเล่นมากๆเลย ส่วนตัวละครนี่แบบไวจัดดูดิ นะครับ นี่นี่นะครับ ช่วงแรกๆนี่จะไวกว่านี้อีกนะ ตอนนี้เราเริ่มตีแบบเริ่มลำบากขึ้นละนะครับ เพราะว่ายังไม่อัพด้วยอัพน้อยนะครับ นี่ ฟืบเห็นไหม stage สิบเจ็ดแล้วครับ แบบไวมากนะครับ ไวมากๆเลยนะครับปึ๊บปึ๊บมันจะเป็นกอบบินกากๆนะครับ นี่เรียบร้อยสลบก็ใครอยากสุ่มก็การันตีครับ ไปสุ่มได้เลยนะฮะ ห้าดาวการันตีนะครับ ไปลองสุ่มกันได้นะครับ ช่วงแรก แล้วก็นี่ครับ แน่นอนมีภาษาไทยและสามารถที่จะอ่านได้นะครับ เออ สะดวกมากเลยครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะมาเล่นเซิร์ฟนอกได้แบบ สบายๆ เพราะว่ามีภาษาไทยให้เราเล่นด้วยนะ คล้ายๆ Epic Seven แต่ไม่ใช่เป็น Turn Based เนาะ จะเป็นแบบใช้ skill ไปเลยพุ่งไปเลยนะครับ นี่พุ่งฟาดไปเลยนะครับ skill ว่าข้างๆนี่ เราสามารถกด auto ได้นะ ต้องเวลสิบขึ้นไป auto ได้นะครับนี่ใช้ skill ได้ นะครับ อ่ะลองดูนะ มีระบบ auto ใช้ skill auto นะครับนะพันดัด auto ได้เลยนะครับนี่มันจะคุยกันเสียใจที่ยินเช่นนั้น นี่ เราก็ใช้ skill เลยครับปึ๊บเนี่ย นี่ฟันรัวจัด ฟันแรกอุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมมันดูดปะเนี่ย ดูดเลือดปะเนี่ยหรือว่าข้างหลังมันฮิวให้นะไม่ทราบเหมือนกันเมื่อกี้นะครับเออเหมือนมีระบบดูดเลือดหรือเปล่าเนี่ยน่าสนใจครับ skill เลยครับปึ๊บปึ๊บ skill ใช้คล้าย Epic Seven จริงๆนี่แหละนะครับนี่ยังเป็นดาบไม้อยู่นะพระเอกเราเป็นดาบไม้ใช่ไหมดูดิดาบเป็นไม้อยู่เลย ดาบคู่ <laughs> ดาบคู่เป็นไม้อยู่เลยนะครับนี่ดาบทองทองก็ skill ไปเลยครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปุ้มนี่ภาพโคตรสวยเลยครับนี่เอฟเฟกต์เดี๋ยวเหมือนดาบหักเลยไปต่ออีกด่านนึงครับท่านผู้ชมนี่ stage ที่สิบสองแล้วไวมากนะครับนี่ นี่ยังไม่อัพตัวละครเลยนะครับเนี่ย นะครับโหแบบ critical mission มีมีระบบของเลือดเด้งขึ้นมาแล้วก็ critical แล้วก็มีการหลบด้วยเนาะเออเจ๋งมากๆเลยปึ๊บปึ๊บแล้วก็ skill ปุ้ม นี่นะครับภาพโคตรเด็ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองไปดูส่วนของการรับภารกิจกันหน่อยนะน่าจะเสร็จแล้วล่ะนะครับคร่าวๆนี่ไงภารกิจเสร็จสี่อันนะครับแล้วก็กดรับได้เลยเห็นไหมระบบความสำเร็จเรียบร้อยครับนี่นี่โอ้โหสบายเลยนะครับนี่แล้วก็มีแพ็คเฮ้ยมีแพ็คด้วยแพ็กเกจเติบโตก็คือเราต้องเติมแพ็กเกจนี้ใช่ไหมถึงจะได้แพ็คนี้มาโอ้โห ไปถึงอันดับที่สามสิบ ยี่สิบโอ้โหได้เพชรเยอะมากครับผู้ชมตอนนี้ผมได้เจ็ด อ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบสามแล้วนะครับตอนนี้นะครับมา คลิปนี้จะได้ยาวๆหน่อยแล้วกันเนาะเราก็เล่นไปด้วยนะครับนะสำหรับที่ใครที่สนใจก็ลองเล่นกันได้นะครับเนี่ยโหลดมาตอนนี้ให้ผมเล่นกันได้เลยนะครับเล่นด้วยกันได้นะครับ นะครับเอ้ยอาจจะมีไลฟ์สดเกมนี้ก็ได้เนี่ยมันเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ไปครับ ระเบิดตุ้มนี่โหผมชอบ skill มากเลยตอนนี้ skill ยังไม่ปลดล็อกนะครับเออเราสามารถปลดล็อกล็อก skill ได้นะเพื่อที่มาอัพเดี๋ยวไปลงอัพตัวแป๊บหนึ่งนะมันจะได้ผ่านให้ด่านได้ไวกว่านี้ให้โหยผ่านแป๊บเดียวเองนะครับ นี่แล้วก็ไปอัพตัวละครนะครับพอระดับมานี่ โอ้ยมีต่อสู้มีนี่ไงครับ dungeon ต่างๆลูกบาศก์ตาสว่างที่ให้ใช้ก็คือที่อัพ skill นั่นเองครับนี่มังกรน้ำแข็งนั่นเองแล้วก็ถ้ำทองคำแล้วก็ถ้ำ อี เอ็กซ์ พี ถ้ำมังกรมืด พร้อมใช้งานฟรี โอ้ น่าสนใจครับมีหอคอยด้วยครับนี่สามารถลงหอคอยได้ด้วยนี่ระบบหอคอยถึงชั้นเจ็ดสิบเลยนะครับนี่โห ไกลมากๆนะครับอาจจะมีข้างบนอีกแล้วก็ได้นะเนี่ย โอเคตอนนี้เราอยู่ชั้นแรกนะครับยังไม่เคยลงนะครับโอเค ดูซิว่าระบบคอยผมว่าได้รางวัลเยอะมากๆแน่เลยนะครับนะแล้วหลายๆเกมก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะเราไปไปอัพตัวละครสักนิดหนึ่งนะครับนี่เสริมพลัง อัพสักหน่อยปึ๊บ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 จะได้ผ่านได้ไวขึ้นนะฟึบแล้วก็กดยืนยันนะครับเพื่อจะอัพนี่นะครับสามสามแล้วนะครับ เสริมพลังโอเค อัพโจมตีไปเลยครับแรกๆผมอยากอัพโจมตีไปเลย แล้วก็ป้องกันเล็กน้อยนะครับ โอ้ยอัพง่ายมาก อัพง่ายมากครับ ก็แค่กด <laughs> ก็เสริมพลังทองไม่พอผมใช้หมดไปแล้วเมื่อกี้ถ้ามันนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ลองผจญภัยต่อเลยครับ เราสามารถที่ทำให้มัน อ่า auto ได้นะ auto ด่านได้ครับให้มันทำซ้ำได้ครับ แบบคือการฟาร์มนั่นเองเว้ยมี slime ด้วยครับนี่ ระบบด่านตามด่านก็จะมี monster เปลี่ยนไปด้วยเนาะเออดีมากเลยครับ โหตีรัวๆตีรัวๆ อ่าเดี๋ยวพอถึงเวลสิบสามารถกด auto ได้นะครับนี่ ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะก็มาแนะนำสู่กันฟังนะครับให้เล่นเซิร์ฟนอกไปก่อนแล้วกันเนาะรอ store ไทยมานะว่าจะมีเซิร์ฟเปิดหรือเปล่าแล้วก็เป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเจ้าคือซีเวียข้ากำลังตามหาเจ้านะครับตายซะโอ้โห เอางี้เหรอน่ารักจะตายทำไมเป็นอย่างนี้โอ้ยโอ้โหดูล้มดิ <laughs> ล้มแบบเซ็กซี่มาก แข็งแข็งแกร่งโอ้โหดูน่ารักมากผู้ชมน่ารักมากดูโอ้โหตู้มาก เจ้าช่วยแล้วจะตอบแทนข้าโจมตีงั้นเลยนี่ซีเวียข้าเป็นคนที่ช่วยเจ้าพวกเราครับบินนกนะคะอ๋อ นะก็อ่านในเรื่องกันได้นะครับอ่านในเรื่องกันได้ผมไม่ให้อ่านแล้วกันนะครับจะได้ไปไวๆนะครับก็มาอ่านในเรื่องกันได้นะครับ อ่ะกดผิดอีกแล้วนะครับ โอเคก็ระบบเกมก็จะประมาณนี้นะครับนะใครสนใจก็ลองโหลดกันเล่นกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีการสุ่มกาชาอาจจะในไลฟ์หรือว่าเป็นคลิปแยกนะครับถ้ามีการตอบรับที่มากพอนะครับผมก็จะทำเป็นการ ไลฟ์สดให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ได้เล่นไปพร้อมกันเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกเราเซิร์ฟ store ไทยมาแล้วกันนะครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ